อันนี้เป็นกะทินะคะ หัวกะทิกับแป้งข้าวเหนียวนะคะ มีแป้งกรอบนิดหน่อยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ อันนี้ขนมกงนะคะ เป็นไส้ถั่วนี่นะคะ ก็มาทำเป็นวงก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปชุบกะทินะคะ อันนี้กำลังทอดนะคะ ขนมกงค่ะ กรอบๆกำลังทอดค่ะ สวยงาม สวยงาม สวยงาม